อ้าวไหนตอกไข่ ตอกไข่สิ โอ้ อู้หู อ่ะเอานี้เอาใส่นี้ใส่นี้ อ่ะ
มามี หนูอยากเอาอีก
อ่ะใส่สองลูกก็พอลูก เชฟออสตินทำอะไรคะ
เขาจะจับใจ
ทำไข่เจียวเหรอคะ โอเค อ่ะใส่นี้ก่อน อ่ะตีไข่ด้วย
ที่ใจด้วย
โอ้โหมี baby dog อยู่ข้างหลังด้วยนะเลี้ยงน้องด้วยเลี้ยง เลี้ยงน้องด้วยแล้วก็ไข่เจียว
มามี
ครับ
จะไปไหม
อืม อันนี้ทำไข่เจียวนะครับอ่ะเทลงเลยลูก ระวังระวังร้อนนะ
โอเค
อ่ะเทเลย อืม ไข่เจียวเบบีเอาตินเทให้หมดลูก โอเคครับ อืม อุ๊ยไข่เจียวเป็นรูปพระจันทร์ด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวที่ร้านเอ
เออนี่
ง
ยังไม่ได้ปูปูครับ อือหือ อือหือ อ่ะอ่ะตักใส่จานลูก
จะจ่ายจานอีก
ระวังร้อนนะครับ อืม พระจันทร์เสี้ยวมันขาดเนาะ
ประจำเดียวจาน
อ่ะเออ
พอแล้ว
เอาตักใส่อีก
พอแล้ว
อันนั้นจะเอาไว้ใส่ในกระทะเหรอ ระวังร้อนนะระวังร้อนระวังล้ม เอาตักมาใส่จานทั้งหมดเลยลูก ไม่เอามือจับ มันร้อนนั่นไง